ไปนะมันไปจน
ค่ะ มีหญิงแก่ๆคนหนึ่งค่ะ อายุเท่าไหร่
เจ็ด เจ็ดสิบหก
ค่ะ อายุเจ็ดสิบหกแล้วนะคะ ตอนนี้ ตอนที่ อ่ายังจนอยู่ก็อยู่แถววัดบึงทองหลาง บึงทองประชาสรรค์นะคะ หลังวัดใกล้ๆโรงกระดังนะคะ ก็มีลูกหลายคนนะคะ แต่ก็ ตอนนั้นลูกสาวก็ชื่อ สุกัญญา รุ่งสว่างนะคะ ก็โดน คนรักพาตัวไป ก็หาแต่ก็ไม่เจอก็จนเนาะก็ไม่รู้จะทำยังไง หามาตั้งเขาหายไปตั้งแต่แปดขวบนะคะ แต่มาได้ข่าวเพิ่งมาได้ข่าวว่า คนแถวบ้านเลยบ้านเขาได้ลักไปเอาไปขายให้ทางบางบ่อนะคะ เขาว่าไปขายให้ทางบางบ่อ แกก็อายุเยอะแล้วแกก็อยากหาลูกนะคะ เอ่อ อยู่ทางบางบ่อนะคะ แต่ว่าแกไม่รู้จะหายังไงนะคะ แกก็อยากตามหาลูกว่า ถ้าลูกเห็นแม่นะคะ ที่ออกไป คลิปนี้นะคะ ถ้าลูกเห็นก็ ให้มาหาถามที่วัดบึงทองหลางนะคะ ว่าบ้าน แม่เฮียนะคะ ลูกสาวดำๆนะคะชื่อ สุกัญญารุ่งสว่างค่ะ แม่เฮียคิดถึงมาก ตอนนี้ก็แก่มากแล้วนะคะ อยากหาลูกนะคะ คิดถึงลูกมากเลยค่ะ ทุกวันนี้นอนไม่ค่อยหลับค่ะ คิดถึงลูก ก็ถ้า สุกัญญาเห็นแม่นะคะ ถ้าอยากพบแม่ติดต่อแม่ก็มาหาที่วัดบึงนะคะ แล้วติดต่อมาที่เฟซพี่ก็ได้ค่ะ มาคุยกับพี่นะคะ แล้วพี่จะบอกก็อาก็อาเฮียก็เป็นอาของพี่นะคะ ก็ถ้าเกิดอยากติดต่อก็สอบถามมาที่พี่นะคะ เพราะว่า อ่าสุกัญญาก็ได้โดนขโมยไปขายตั้งแต่อายุแปดขวบนะคะ แม่ก็ จนนะก็ไม่มีปัญญาตามหาก็หาอยู่แถบนี้ก็ไม่เจอนะคะ ถ้าใครพบเห็นก็ติดต่อมานะคะ เขาว่าอยู่แถบบางบ่อบางพลีนะคะ แต่ไม่ทราบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมช่วยกันตามหาด้วยนะคะ ป้าคนนี้ป้า คนแก่ๆคนหนึ่งคิดถึงลูกค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ อ่าพูดด้วยหน่อย พูดหน่อย
สวัสดีค่ะ
อ่าเออพูด
อยากพบลูกค่ะ
เออ
ตามหามาหลายปีแล้วค่ะ
เออ
ก็ไม่รู้จะไปตามที่ไหนสตุ้งสตังก็ไม่มี
อ่า
ตอนนี้ก็อยู่กับลูกคนเล็กก็จนๆ บ้านก็จะพังแล้ว
อ่า
ไม่มีสตังตามหาหรอก
อ่า
ก็
คิดถึงลูก
ก็คิดถึงก็อยากให้หามั่ง
ค่ะตอนนี้แม่ก็แก่แล้ว
อายุเจ็ดสิบหกแล้ว
อ่า อ่าอ่าแค่นี้เนาะ
อ่า ไว้
อ่าขอจบคลิปไปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ